ก็แกะพร้อมกันเลยนะครับดู โอ้ เฮ้ยตัวใหญ่ว่ะสวยว่ะ เฮ้ย
เฮ้ยสวยสวยสวย
หน้าตาดีว่ะอันนี้1,300นะ1,000 กว่าบาท
ขอชิมได้ไหมคะ
ลองชิมดิชิมแบบจากนี้เลยแบบไม่ต้องใส่เอาไปล้างเลยนะ
ชิมโชว์มันร้อนร้อน อืม อืม
เป็นไง
อร่อย
จบปะ
อร่อยมากกรอบมากคืออร่อยกว่าทอดอีกทอดสู้อย่างนี้ไม่ได้เลยทอดมันจะเละ
รับต่อรับต่อ แต่อันเนี้ยมันเป็น
แต่อันนี้ใครทาเกลือเค็มมาก
เราครับสวัสดีครับผม Min Freshmanz นะครับวันนี้ก็จะมาเรียกว่าแกะกล่องนะครับหม้อทอดไร้น้ำมันของยี่ห้อ SmartHome นะครับซึ่งมันไม่ได้เป็นยี่ห้อที่แพงอะไรนะครับเป็นยี่ห้อที่ราคาค่อนข้างถูกด้วยซ้ำแต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยเท่ากับเมื่อเทียบกับราคานะครับมันค่อนข้างที่จะคุ้มค่าแล้วตัวเนี้ย บอกราคาเลยนะครับได้มาในราคา 1,000 ประมาณ 1,400 อะไรเงี้ย
โอ
ป้ระมาณ 1,300 1,300 1,400 รวมส่งอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับราคาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะถูกมากนะครับเพราะว่าปกติถ้าตัวที่แบบ รุ่นยอดนิยมอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่าง Philips อะไรเงี้ย Philips ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 2,900 4,900 8,000 กว่า 10,000 กว่าอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่เนี้ยมันราคาแค่พันต้นๆเองเนี่ยหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยราคาแค่พันต้นๆเนี่ย มันจะใช้ได้หรือเปล่าว่ามันจะใช้ได้จริงไหมแล้วมันจะรู้สึกว่ามันจะได้เรื่องไหมนะครับพอมาดูสเปคนะครับ ปกติเนี่ยราคาพันกว่า 2,000 เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณความจุเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ2 ลิตรนะครับแต่ของรุ่นนี้ได้ถึง 4.5 ลิตรเลยนะครับซึ่งใหญ่มาก
โอ
นะครับ
้
ค่อนข้างใหญ่นะครับ
เต้นอ่ะ
คนส่วนใหญ่เขาจะเอาปีกไก่ทอดเนี่ยมาเทียบกันถ้าหม้อเล็กๆจะใส่ปีกไก่ทอดได้5ชิ้นนะครับหม้อกลางจะได้7ชิ้นหม้อใหญ่จะได้10ชิ้นอะไรเงี้ยซึ่งหม้อนี้ได้เกือบ10ชิ้นเลยนะครับมา แกะกล่องเข้ามาก็พบกับ คู่มือก่อนนะครับ ก็แกะพร้อมกันเลยนะครับดู โอ้ เฮ้ยตัวใหญ่ว่ะสวยว่ะ เฮ้ย
เฮ้ยสวยสวยสวย
หน้าตาดีว่ะอันนี้1,300นะ1,000 กว่าบาทเปิดเข้ามาเนี่ย first impression นะครับครั้งแรกที่เห็นรู้สึกว่าเฮ้ย ดูดีว่ะ ดูดีแบบดู
เอาไฟออก
ดีเกินราคาที่แบบพันกว่าอะไรเงี้ย อ่ะเราแกะออกมาโอ้โห 4.5 ลิตร อ่ะให้ดูจากหน้าผมนะครับหน้าผมนะครับ ใหญ่มากใส่ไก่นะครับตัวใหญ่ได้ตัวหนึ่งเลยนะครับ
จริงปะได้เป็นตัวเลยเหรอ
ไก่ได้เป็นตัวเลยอ่ะใหญ่และลึก ดูความลึก ดูความลึกนะครับอันนี้แก้วนะครับ วัสดุ มันก็ค่อนข้างที่จะคุณภาพใช้ได้เลยอ่ะ แต่ในราคาแค่นี้นะครับสังเกตอลูมิเนียมที่เปิดเข้ามาด้านในฟังง่ายๆจากเสียง อันนี้เสียงมันจะค่อนข้างแหลมค่อนข้างบางกว่าแต่ด้านข้างเนี่ยมันจะแบบ มันจะค่อนข้างตันค่อนข้างแบบทึบกว่านะครับเพราะฉะนั้นเวลาสัมผัสอ่ะนะครับด้านข้างเนี่ยมันจะรู้สึกหนาแน่นกว่านะครับรู้สึกหนารู้สึกแน่นรู้สึกแข็งแรงมากรู้สึกแบบไม่แบบเวลากระแทกอะไรแรงๆหรือว่าทนความร้อนน่าจะได้สูงข้างล่างเนี่ยเป็นตัวนำกระแสความร้อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันหนาเกินไปอ่ะมันก็อาจจะร้อนช้านะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยต้องให้ข้างล่างเนี่ยมันบางด้านข้างหนาเพื่อให้ความแข็งแรงแต่ก็ยังคงทนในความร้อนอยู่ เปิดดูข้างในนะครับก็จะมี ข้างในเนี่ยก็จะมีถ้าเปิดเข้ามานะครับเห็นไหม มันจะมีเหมือนท่อนะครับเหมือนเป็นท่อ เหมือนเป็น heat pipe นะครับเป็นท่อ heat pipe นะครับเป็นท่อนำความร้อนข้างล่างนี่เป็นตัวรองกันน้ำมัน
จริงเฮ้ยเราลืมซื้อกระดาษไขมา
นี่ เดี๋ยวค่อยไปซื้อ อันนี้ก็จะเป็นตัวกรองแบบน้ำมันเวลาแบบมีของนะครับแล้วก็ของใส่นะครับแล้วก็พวกน้ำมันพวกอะไรมันก็ไหลลงข้างล่าง นะครับเราตั้งโหมดไหนตั้งความร้อนเท่าไหร่มันก็จะกำหนดความร้อนเท่านั้นที่เราตั้งนะครับซึ่งมันก็จะมีสมองกลไกของมันอยู่นะครับมันก็เหมือนมีชิปคอมพิวเตอร์เล็กๆควบคุมข้างในอยู่ว่าอ่ะคุณจะได้ความร้อนเท่าไหร่แล้วคุณจะได้เวลาเท่าไหร่เราใส่อาหารอะไรเงี้ยครับแล้วก็ให้น้ำมันมันไหลเยิ้มลงข้างล่างนะครับอาหารเราจะได้ไม่ติดน้ำมันนะครับตรงนี้นะ อันนี้นะ อันเนี้ยเอาไว้ มันรู้สึกว่า
เป็นตะแกรงไง
ตะแกรง นี่เห็นไหมมันที่มันมีรูปทรงของมันนะครับเราก็ดูมันเป็นวงรีนิดๆนะครับมันไม่ถึงกับกลมมากนะครับนี่มันก็จะ
ตะแกรง
กรองพวกน้ำมันหรือว่าเศษความมันอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าเศษที่มันเป็นแบบ ไขมันต่างๆนะครับไหลลงล่างนะครับใช้งานอะไรเสร็จเราก็ถอดนะครับออกมาทำความสะอาดนะครับเอาน้ำมันไปเอาไปทิ้งเอาไปใช้อะไรก็แล้วแต่นะครับอ่ะมันก็มีโหมดให้เลือกเป็นฟังก์ชันนะครับยกตัวอย่างฟังก์ชันที่มันมีให้นะครับ ก็ ตัวนี้มันมีฟังก์ชันที่มีให้คือเฟรนช์ฟรายครับ สเต็กซี่โครงนะครับก็อีกเป็นหมวดหมู่นะครับแล้วก็เค้กนะครับ
เฮ้ยเขาบอกเขามีโหมดให้เหรอ
มีนี่ไงแล้วก็มีไก่นะครับแล้วก็มีเนื้อแล้วก็มีปลาในแต่ละโหมดเนี่ยเขาก็จะบอกว่าควรใช้เวลากี่นาทีแล้วก็เอาอุณหภูมิอยู่ที่กี่องศา
สุดยอด
เป็นโหมดกลางๆที่แนะนำก็คืออันนี้เป็นสูตรกลางเลย ซึ่งเราสามารถเกาะสูตรของมันได้นะครับหรือจะสามารถปรับเพิ่มลดยังไงก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับแล้วแต่นะครับ ส่วนผมก็จะเอายึดตามหลักมันก่อนสำหรับถ้าแนะนำนะครับแล้วถ้ามันสุกเกินไปหรือว่ายังไม่สุก เราก็ค่อยไปเพิ่มหรือไปลดเอานะครับแล้วก็มาปรับเป็นสูตรตัวเองก็ได้นะครับ หรือใครมีสูตรอะไรแปลกๆก็ลองมาแชร์กันนะครับโอเคประมาณนี้ แต่คนไม่ชอบอ่านคู่มือ
ต้องรอดูรีวิว
ใช้เลย ไป
ว่าทำจริงๆเป็นยังไง
จัดไป
อันนี้จะทำโชว์เลยเหรอ
มาแล้วก็ดื่มน้ำ Ecosphere สักหน่อย
ขอหน่อยดิ <laughs> กินได้สิคะ
ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับที่ให้เราผลิตน้ำดื่มเองที่บ้านได้นะครับ Ecosphere
อันนี้เจ้าพ่อเทคโนโลยีนะเธออะ
โอ้
โอ้
นี่ไง
<laughs> เสียงว่าโอ้พร้อมกันเลย
กดปุ่มสิอ๋อนี่ไงถ้ากดตัว M นี่เฟรนช์ฟรายอ่ะอันนี้เป็นอะไรเนี่ยที่อะไรเนี่ยเนื้อหรืออะไรไม่รู้เบคอน
มันดีตรงที่มันเป็นระบบเนาะ
แล้วก็อันนี้เป็นเค้กเห็นไหมคือถ้าเรากดโหมดไหนอ่ะมันจะเซตเวลาและความร้อนเท่านั้นให้เลย
เฮ้ย อยากทำแล้วอะ
นะครับอันนี้เป็นไก่นะครับน่องไก่หรือว่า
แซลมอนย่างเลยไหม
อะไรก็ได้นะครับมันก็จะเซตให้เลย200 องศา20 นาทีอะไรเงี้ย อันนี้เป็นเนื้อนะครับเนื้อก็180 องศามันตั้งเป็น180นี่นะแต่เวลา20 นาทีมันให้เป็นสูตรของเขานะฮะ อ่ะปลาสมมติปลาพวกแซลมอนพวกอะไรนะครับก็160 องศานี่เขาเซตไว้ให้นะเวลา20 นาที นะครับก็จะเบากว่าเนื้อตะกี้อีกนะครับปลานี่ก็คือเขาเรียกจะใช้ความละเอียดในความร้อนเนี่ยแผดเผาที่เบาบางกว่านะครับนะประมาณนี้นี่เอง โอเคอ่ะชอบผมชอบตรงนี้ตรงที่ว่าเราไม่ต้อง คือไม่รู้ว่าเป็นของน่าจะเป็นของประเทศจีนหรือไทยไม่รู้นะครับไม่แน่ใจน่าจะเป็นของไทยหรือเปล่าวะ นะผลิตจากประเทศจีนนะครับแล้วก็นำเขาเป็นของจีนแต่เขาไม่มีภาษาจีนอยู่ในนี้เลย
อ๋อเออ
เธอเข้าใจไหมเพราะเขาใช้
ใช้ภาษาอังกฤษเหรอ
โลโก้ ไม่เขาใช้ภาษาอังกฤษแค่ชื่อ SmartHome แค่นั้นเลย
เออ
และไม่มีคำอื่นเลยแต่เขาจะมีเป็นอันนี้
สัญลักษณ์เหรอ
สัญลักษณ์เอาเป็นรูปเค้กรูปอะไรคือ
อ๋อ
คนดูก็เป็นรู้ว่าสำแล้วเป็นปลานี้สากล
สากลเนี่ย
ให้เห็นเป็นภาพเอา
เออ
ฉลาดแล้วจะได้ซื้อได้โอ้โหไปขายกี่ประเทศก็ไม่ต้องได้ทำไม่ต้องได้ทำโอ้โหแปลงเครื่องภาษาใหม่ไม่ต้องได้ทำชิปตัวใหม่เปิดปิดก็เฮ้ยอันนี้เริ่มนะถ้ากดเริ่มมันก็จะ
สุดยอด
นี่เริ่มแล้วนะ
เฮ้ยได้ยินเสียงแล้วอ่ะ
ได้เสียงเบาๆนะ
เออ
ครับเรายังไม่มีอะไรใส่นะครับผมขอปิดก่อนแต่ถ้ากดปิดปุ๊บสีแดงมันก็จะจางหายไป
ทันสมัยเนาะ
แล้วสักพักมันก็จะค่อยๆเบาพัดลมลงนะครับ ก็ ยังไม่เคยใช้นะครับต้องฝึกใช้กันก่อนนะครับ
น้ำมันไม่ต้องกระเด็นแล้วเนาะ
นี่เห็นไหมถ้าเราปิดอ่ะ มันยังไม่ดับทันทีนะครับมันจะเหมือนเราปิดคอมอ่ะเนี่ย
เหมือนเตือน
คือมันเหมือนมีคอมพิวเตอร์อยู่ข้างในเนี่ยเธอจำสมัยเรียนคอมพิวเตอร์ได้ไหม
อืม
เวลาเราปิดคอมอ่ะหรือเราจะเปิดคอมเนี่ย
เออ
ใช้เวลานานไหมสมัยก่อน
นะ
เปิดคอมทีเนี่ย
มันจะจืด
แต่
เออ
5 นาทีนะกว่าจะเปิดคอมติดใช้เวลา5
เออ
นาที ซึ่งตัวเนี้ย เปิดปิดเปิดใช้เวลาแค่วิเดียวแต่ปิดใช้เวลาประมาณไม่เกิน30
เออ
วินาทีคือมันเป็นเหมือนมีคอมพิวเตอร์อยู่ข้างในนี้เลยอ่ะแต่ราคาพันต้นๆแล้วก็แพ็กเก
อืม อืม สุดยอดเดี๋ยวค่อยมาดูเมนูพวกเรากันนะ
จผมว่าสวยงามนะครับสวยงามข้างหลังมีที่ระบายด้วยนะระบายกลิ่น
เดี๋ยวนี้ย่างแซลมอน
ควันกลิ่นนะครับเวลาเรามีที่ดูดควันใช่ไหมเราก็เอามาใกล้ๆตรงนี้นะดูไปนะอันนี้ให้อยู่ในบริเวณใกล้ที่ดูดควันนะครับมันจะดูดออกนะครับ
อืม
สรุปนะครับ ก็แพ็กเกจสวยงามมากนะครับราคาพันต้นๆผมให้10 เต็ม 10เลยนะครับแล้วก็วัสดุค่อนข้างดีนะครับ ดูแพงอ่ะดูไม่กองแก๊งอ่ะดูไม่ได้พลาสติกกองแก๊งนะครับแต่มันเป็นพลาสติกแหละแต่มันดูสีมันดูแบบ
เราก็ไม่รู้ว่าใช้ระยะยาวจะเป็นยังไง
สีมันดู คือสีมันดูมี layer คือมี layer ไงเวลาเรา เดินผ่านอ่ะสีมันจะไม่นิ่งเลยสีมันจะมีเงา มีวูบวาบนิดหน่อยนะครับดู luxury นะครับแล้วก็สีดำก็ด้าน มีเงาโค้งแบบนี้นะครับมีลายลวดลายนะครับคือ ราคาค่อนข้างถูกแล้วมีการใส่รายละเอียดที่ดีนะข้างบนก็แบบ โอเคครับดูดีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเดี๋ยวใช้ไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับจะมีอะไรไหมหรือจะมีอะไรที่แบบประทับใจหรือแย่หรือดียังไงนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า รีวิวหลังจากใช้งานนะครับจะเป็นยังไง เจอกันนะครับ โอเค อันนี้ครั้งแรกนะครับกับแซลมอนนะครับเลือกโหมดปลานะครับก็
หน้าตาดีมาก
ได้แซลมอนที่ตอนแรกมันเป็นแซลมอนที่มีเกล็ดน้ำแข็งนะครับพอเราเอาไว้ใต้ช่องฟิตนะครับก็ ไม่คิดว่ามันจะสุกไหมนะครับยังคิดอยู่ว่ามันจะสุกไหมแต่มันสุกนะครับมันสุกแล้วก็อันนี้พวกเอาโรยเกลือเรียบร้อยนะครับก่อนย่าง
เราชิม ถ่ายรูปนิ่งได้ยัง ขอชิมได้ไหมคะ
ลองชิมดิชิมแบบจากนี้เลยแบบไม่ต้องใส่เลยเป่านะโคตรร้อนเลย
ชิมโชว์มันร้อนร้อน มีคนหิวข้าวหนึ่งอัตรา
เอาไปล้างเลยนะ เป็นไง
อืม อืม
เป็นไง
อร่อย
จบปะ
อร่อยมากกรอบมากคืออร่อยกว่าทอดอีกทอดสู้อย่างนี้ไม่ได้เลยทอดมันจะเละ
แต่อันเนี้ยมัน
แต่อันนี้ใครทาเกลือเค็มมาก
เรา ทาเยอะหน่อย
อร่อยมากเธอชิมไหม
มาไป ลอง
ทาเกลือเยอะ